สวัสดีครับ ผมกับผมเช่นเคยนะครับ กบลุยเดี่ยวครับ สำหรับวันนี้ครับ วันนี้เป็นวันพุธนะครับ ตอนนี้ผมก็ว่าจะไปตกปลาครับ เดี๋ยวมันจะมีบ่อตกปลาอยู่ตรงนี้ครับเหมือนเหมือนตกปลาบ่อครั้งที่แล้วอะแต่ครั้งนี้เดี๋ยวมาลองดูกันนะ ผมจะมาแก้ตัวนะ <laughs> ว่าจะได้ได้ปลาหรือเปล่านะสำหรับครั้งนี้นะครับ วันนี้ก็เอารถมาติดฟิล์มนะครับ เอารถพี่สาวมาติดฟิล์มนะครับ ก็เขาก็ให้งบมานะครับ ก็ เอารถไปทำให้นะครับ ก็มีติดฟิล์มแล้วก็เอาเบาะโมไซค์ไปทำนะครับ จบเลยนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ทำงานครับ วันนี้หยุด เกือบเลยแล้วเมื่อกี้ นี่นี่บ่ออยู่นี่บ่ออยู่นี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 ่ มีมีคนตกปลาอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะตกบ่อเนี่ยบ่อเล็กนะครับ เดี๋ยวจอดรถก่อน อ่านี่ครับบ่อไอ้นี่มันจะเป็นบ่อปลาสวายนะเนี่ยเขาตกปลาสวายกัน อันนี้ก็มีคนมาตกอยู่ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าวันนี้มันวันวันธรรมดานะครับ อันนั้นก็กติกานะ คันละยี่สิบบาทนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะตกเป็นปลาเก็ตนะครับปลาเก็ตจะอยู่นู้น บ่ออย่างนู้นนะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะก็ออกมาแต่เช้านะเอารถมาติดฟิล์มนะครับตอนนี้ฟิล์มมันยังไม่เซ็ตตัวนะเนี่ยมันก็ยังเป็นจุดๆๆๆอยู่อะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้ามันไม่ดียังไงเดี๋ยวเอาไปให้เขาแก้ได้นะครับเพราะว่า มันมีประกันอยู่นะครับประกันฟิล์มเลยนะเป็น เหมือนมันยังไม่แนบอะนะครับมันเป็นฟิล์มอะไรนะฟิล์มเซรามิกนะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกมันเซรามิกกับคาร์บอนมันต่างกันยังไง เห็นเขาว่ามันดีก็ติด <laughs> ติดมานะครับ ก็นี่ฮะเอาเบาะรถไปทำด้วยนะ นี่ครับโอ้โห ผมไม่ ยังไม่ได้ไปทำนะเบาะรถ นี่ครับนี่เบาะรถมอเตอร์ไซค์ อันนี้ไปทำในเมืองสระบุรีครับเนี่ย ร้านนี้นะครับ ทำสวยดีนะ อืมสองร้อยแปดสิบรถสมาร์ทผม คือมัน อันเก่าอ่ะมันนั่งนานๆแล้วตรงนี้มันยุบนะครับ มันมันเสียทรงก็เลยไปทำใหม่นะครับให้เขาเสริมแล้วก็หุ้มหนังใหม่ หนังเก่ามันขาดหมดแล้ว ตั้งแต่เลี้ยงแมวอ่ะแมวมันตะกุยขาดหมดเลยแต่ตอนนี้ไม่ได้เลี้ยงแล้วมัน มันตุยหมดแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยว เตรียมอุปกรณ์ก่อนอ่ะนี่ครับไอ้ตรงเนี้ยเป็นบ่อบ่อปลาเก็ตนะ ไอ้ตรงเนี้ยเขาจะเขาจะทำไอ้นี่ไว้นะครับตะข่าย ตรงสะพานเนี่ยเขาทำเป็นตะข่ายกับกั้นไว้ไม่ให้ปลามันมันไปสองฝั่งได้นะครับ ไอ้ตรงเนี้ยจะส่วนใหญ่จะเป็นปลาเก็ต เป็นพวกปลานิลปลายี่สกอะไรเงี้ยที่มันเป็นปลาเก็ตตกแนวสปิวจิงหลิวอะไรเงี้ยมันก็จะอยู่บ่อดีนะครับ ส่วนส่วนส่วนบ่อนู้นจะเป็นบ่อปลาสวายนะครับเดี๋ยวเราจะมาตกบ่อนี้นะครับเป็นการตกแนวสปิวนะครับเหยื่อนะครับเหยื่อผมใช้ตัวนี้นะ อันนี้ซื้อกระบอกนะครับอันนี้ยี่สิบบาท อันนี้ยี่สิบห้ามั้ง อืมยี่สิบห้าอันนี้สิบบาท แล้วก็ค่าคันยี่สิบเป็นห้าสิบห้าบาทบ่อนี้ก็จะปิดทุ่มหนึ่งมั้งนะครับก็เดี๋ยวนั่งตกไปเรื่อยๆนะครับประกอบชุดเสร็จแล้วนะครับ ก็ไม่ได้เอาร่มมากางนะครับเห็นว่าแดดมันแดดมันไม่มีแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้กางร่มนะครับ ก็จะตกเป็นแบบไม่ตายก็คือเหยื่อมันจะนอนอยู่กับพื้นนะครับ อยู่หน้าดินเลยนะครับเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับสมมตินี่พื้นนะเหยื่อมันก็จะอยู่กองอยู่ตรงนี้นะครับ ปลามันก็จะอยู่มันมันจะกินอยู่ด้านล่างนะครับ วิธีการตั้งทุ่นแบบนี้มันง่ายครับผมชอบผมชอบตรงที่มันง่ายครับไม่ต้องอะไรมากครับ ก็แค่เซตระดับความลึกนะครับให้ทุ่นมันโผล่เท่านั้นเองนะครับ ชุดในวันนี้ก็เป็นคานสี่ท่อนนะครับเวท สองขีดหก นะครับ รอกเป็นชิมาโน่ครับ เอ เอ็กซ์ ยู แอล ครับ สายน่าจะเป็นหกปอนด์ครับสาย เอ็น หกปอนด์นะครับแล้วก็ ตกเป็นตกเป็นแนวสปิวนะครับก็คือ ใช้เป็นทุ่นชิงหลิวนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าทุ่นชิงหลิว นะครับเนี่ยแหลมๆเนี่ยทุ่นชิงหลิว นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับเมื่อกี้ผมก็ อ่อยไปแล้วนะครับมาถึงก็ต้องอ่อยก่อนนะครับก็วิธีการอ่อยของผมก็คือโยนลงไปตรงที่เราจะตกนะครับ โยนเหยื่อลงไปนะครับ เพื่อเรียกปลานะครับ ไม่รู้เรียกปลาไล่ปลา โอเคเดี๋ยวผมจะลงเหยื่อเลยนะสีเขียวนี้มันน่าจะเป็นในนี่นะพวกไผ่เขียวอะไรเงี้ยแต่มันก็ส่วนผสมก็คือขนมปังนะครับเป็นหลัก เป็นหลักก็คือขนมปัง ก็จะตกไม่ไกลมากครับใกล้ๆลองดูนะไม้แรก ตกแบบนี้ก็จะเลอะๆหน่อยนะครับเลอะขนมปังตอนนี้ทั้งบ่อบ่อนี้มันก็ไม่มีใครนะมีผมคนเดียวนะครับแล้วก็ เห็นมีเขาตกปลาสวายอยู่นะครับสองสามคน เดี๋ยวลองดูนะว่าจะได้อะไรบ้างนะครับได้ของใหญ่ปะ ก็ไม่ได้มานานแล้ว น่าจะโห ผมว่าเป็นปีอะทำงานประจำอะผมมาบ่อยอะมาช่วงวันเสาร์อาทิตย์อะ เพราะงานประจำผมจะหยุดหยุดเสาร์เป็นเสาร์ก็จะมีช่วงที่ว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หยุดสองวันอะไรเงี้ยผมก็จะมาช่วงวันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย บางที ขับขับรถมามาทำธุระใกล้ๆก็จะแวะมาครับเพราะว่า ค่าคันไม่แพงครับยี่สิบบาทนะครับมานั่งตกเล่นๆก็ได้ก็ตั้งแต่ลาออก ลาออกงานประจำไม่ได้มาเลยนะลาออกมาได้สี่ปีนะครับก็ไม่ได้มาเลยนะครับเนี่ยเพิ่งเพิ่งมาเนี่ยแต่บ่อนี้เป็นบ่อของเขานะเป็นที่ เป็นที่ของเขาเองอ่ะเขาก็ไม่ได้จะอะไรนะ แต่ถ้าเป็นที่เช่าอะไรเงี้ยบางทีถ้าลูกค้าน้อยอะไรเงี้ยเขาก็จะอยู่ไม่ได้ไง แต่นี่นี่เขาเป็นเหมือนบ้านเขาอะ บ่อนี้เป็นบ้านเขาเลยนะครับเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเนาะ เปิดเลี้ยงปลาไปด้วยแล้วก็เปิดให้คนตกด้วย ทีนี้ช่วงปิดเทอมมั้ง ก็จะมีเด็กอะไรเงี้ยมาตก ใคร ใครแรงเยอะหน่อยก็ไปทางนู้นนะไปตกปลาสวายตกถึงนู่นแหละหกโมงทุ่มหนึ่งแล้วค่อยกลับวันนี้วันหยุด จริงๆก็ไม่ใช่หรอก อยากหยุด อยากหยุดตรงไหนก็หยุด อยากทำตรงไหนก็ทำ นี่แหละ ผมชอบแบบนี้แหละ แต่วิ่งแกร็บส่วนใหญ่ผมไม่ก็อยากหยุดนะ ผมอยากทำเพราะว่าผมชอบ อะไรที่มันชอบอะ เราจะทำ เราจะอยากทำมันนะ สิ่งที่เราชอบอะ ส่วนใหญ่เรา เราจะ เราจะอยากทำมันนะ ถ้าเราอยากทำมันปุ๊บ เราก็ไม่ ไม่ค่อยอยากจะ อยากจะหยุดนะครับ อย่างวิ่งแกร็บเงี้ย วิ่งแกร็บเงี้ยมันก็ถามว่าเหนื่อยมันก็เหนื่อยนะครับ เหนื่อย มันเหนื่อย มันร้อน มันเหนื่อย มันร้อนนั่นเอง แต่ว่าพูดถึงความอิสระอย่างเงี้ย สมมุติเราไม่มีงานเราก็นั่งเล่นโทรศัพท์ได้อะไรเงี้ยนะครับ เราก็นั่งพักของเราไปได้ แต่ว่างานบางตำแหน่งเงี้ย อย่างเช่นผมเห็นร้านอาหารเงี้ย ลูกจ้างเขาเงี้ย เขาก็ห้ามนั่งครับ ห้ามให้ยืนตลอดอะไรเงี้ย ห้ามนั่งเลย ยืนตลอด ห้ามนั่งอะไรเงี้ย ผมก็ดูแล้วก็ โอ้โห จริงๆก็นั่งได้นะ แต่ว่าเขาไม่ให้นั่งไง เขาให้ยืนตลอด มันเหมือน มันเหมือนโดนบังคับอะนะครับ ผม ผมก็ไม่ได้ชอบอะไรแบบนั้นไง อย่างวิ่งงานแกร็บเนี่ยมันไม่มีใครมาคอยดูอะไรเราไง เราก็ทำตามหน้าที่ของเรา ถ้ามีงานเข้า เราก็ไปรับอาหาร แล้วก็ไปส่งลูกค้า พอไม่มีลูกค้าเราก็กลับมาจุด มาจุดจอดเรา แล้วก็มานั่งพัก ส่วนใหญ่ผมจะนั่งพักในห้างครับ นั่งพักในห้าง หิว หิวแล้วก็ไปซื้ออะไรกินได้ เราจะกินตอนไหนก็ได้นะครับ เราจะไปกินอะไรก็ได้ ไปกินตอนไหนแล้วแต่เรา เราอยากไปเข้าห้องน้ำตอนไหนก็ได้ เราอยากไปไหนก็ได้ เรามีธุระ เราอยากปิดระบบ เราก็ไม่ต้องทำครับ เราก็ปิดระบบ เราก็ไปได้เลย ไม่ต้องบอกใครด้วยนะ มัน มันดีตรงนี้ครับ ผมชอบตรงนี้ <laughs> แต่ว่าบางทีรายได้มันก็ไม่เยอะครับ แต่ว่ามันก็แลกกับความสบายใจก็โอเค พวกที่ว่าได้เงินเยอะๆ ส่วนใหญ่จะมีความรับผิดชอบเยอะครับ การที่มีความรับผิดชอบเยอะ เงินเดือนมันต้องสูงเป็นธรรมดาครับ อันนี้ไม่เถียงครับ แต่มันก็ต้องแลกกับอะไรอะ แลกกับ แลกกับอะไรต่างๆ ที่จะต้องเสียไปกับมันครับ เสียไปกับงาน เช่น สุขภาพจิต อะไรอย่างนี้ครับ ส่วนใหญ่นะ จะเป็นสุขภาพจิต <laughs> ซึ่งผม ผมไม่อะไรแล้ว ผมไม่อยากจะไปแลกอะไรกับมันแล้ว ขอให้มันมี มีพอใช้นะครับ มีพอใช้ มีพอเก็บนิดๆหน่อยๆ ไม่ต้องอะไรมากครับชีวิต มีพอใช้ มีพอเก็บ มี มีพอไปเที่ยว มีไม่เดือดร้อน ไม่ต้องไปกู้ยืมใครนะครับ ไม่เดือดร้อนใคร มีให้ ให้ทางบ้านบ้างอะไรบ้าง ให้พ่อให้แม่นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็พอแล้วครับ มีบ้าน บ้านก็ เราก็ไม่ต้องซื้อครับ เราก็อยู่กับแม่ แล้วก็ เราก็อยู่บ้านพ่อบ้านแม่ได้ เราไม่ต้องซื้อครับ รถ รถก็ไม่ต้องซื้อครับ รถก็รถพ่อรถแม่ก็ได้ครับ เราก็เอามาทำของเรายังไงมันก็เป็นของเราอยู่แล้วนะ เออ อย่าไปคิดมากครับ เห็นเขามี เห็นเขามีแล้วก็ เห็นเขามีแล้วก็ยัง อ่า มันก็อยากแหละ อยากมีอย่างเขาบ้างอะ แต่ว่าเราก็ต้องมองที่ตัวเราว่าถ้าเรา เรามีอย่างเขาเนี่ย เราจะรู้สึกยังไง เรามีความสุขไหมอะไรเงี้ย เราทำเพื่ออะไร ถ้าสมมุติอยากมีอย่างเขาเนี่ย เราทำเพื่ออะไร ว่าทำเพื่อ ทำเพื่อให้ ให้คนอื่นเห็นว่าเรามีอะไรเงี้ย อย่าไปทำเลยดีกว่าครับ อย่าไปทำเลยดีกว่านะครับ แต่ถ้าเรา เราทำเพื่อที่จะต่อยอดนะครับ ต่อยอด เพื่อที่จะมีรายได้มากขึ้น อันนั้นค่อยทำนะครับ แต่ว่าถ้า ถ้ามีแล้วแบบแค่จะโชว์อวดอะไรอย่าไปมีเลย มันเป็นภาระครับ ผมว่านะ มันเป็นภาระเปล่าๆ สู้เรา เราไม่ต้องไปสนใจคำพูดคนนะ เราก็อยู่ของเราอย่างเงี้ย ใครจะว่าอะไรก็ปล่อยเขา เขาว่าไปนะครับ เรา เราก็ไม่ได้ไปขอเขากินอยู่แล้วครับ เราก็ทำมาหากิน เลี้ยงตัวเราได้อยู่แล้วนะครับ คือจริงๆมันไม่มีใครรู้อะไรเท่าตัวเราเองนะครับ ใช้ชีวิตแบบพอเพียงครับ ใช้ชีวิตจะมีความสุข ไปตกปลาต่อดีกว่า ไม่รู้นะเมื่อกี้ เมื่อกี้มันกินไปทีนะ เหยื่อน่าจะหมดอะ แต่ผมว่าเหยื่อมันน่าจะไอ้นี่ไปนะ น่าจะแห้งไป ผมผสมน้ำไปแล้ว ปั้นก้อนใหญ่ๆหน่อยครับ เผื่อจะได้ตัวใหญ่ อันนี้น่าจะลึกประมาณไม่ถึงเมตรนะ ประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบเซนได้ อืม โดนปลาอะไรวะ โอ้ปลาหมอ <laughs> ไม่ได้อยากได้เลยปลาหมอ ปลานิลปลายี่สกไปไหน แต่ยังดีครับมีปลาเข้าอยู่นะ <laughs> มันเล่นเล่นทุ่นอยู่นะ มันเล่นเหยื่ออยู่นะ เอาดิ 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 อุ้ย ปลาช่อนเหรอ ปลาช่อนเหรอ อุ้ย ปลาอะไรวะ ปลาช่อน โอ้ได้ปลาช่อนครับ อะไรวะ ตกสปิวได้ปลาช่อน ตกสปิวแล้วได้ปลาช่อน ปลาช่อนปลาหมอ ตัวเบ็ดใหญ่ขึ้นนะ อันนี้น่าจะเบอร์สอง สอง เบอร์สอง เบอร์สอง ไอตัวที่ขาดไปน่าจะเบอร์หนึ่งเอาตัวเบ็ดที่มันใหญ่ขึ้นนะ มันจะได้คัดปลา สมมุติเขาตกได้ใช่ป่ะ เขาก็จะซื้อปลากลับได้ครับ ผมว่าปลามันน่าจะ ปลามันน่าจะไม่ค่อยมีแล้วอะ พวกปลานิล พวกปลาอะไรเงี้ย เขาน่าจะเอากลับหมด หรือว่าปลามัน ปลามันอยู่ที่อื่น ตรงเนี้ยที่ตกอะ เมื่อกี้ก็โดนปลาช่อนนะ แต่มันหลุด อืม ปลาช่อนเยอะว่ะ วันหลังเอาคันมาตีเหยื่อปลอมดีกว่าผมว่า โดนแล้ว ตัวนี้ปลาเก็ดแน่นอน ไม่ใช่ปลาช่อน ตัวนี้ไม่ใช่ปลาช่อน อืมตัวนี้ตะเพียน ปลาตะเพียนเข้าว่ะ ปลาตะเพียนเข้า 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 อืมไซส์สวยว่ะ เพียนไซส์สวย นี่ครับได้แล้วผลงาน นี่ครับ ปลาตะเพียน ก็เป็นปลาตะเพียนครับ นี่ครับ ไซส์ก็ ประมาณสักสองสามขีดครับ ตัวสวยอยู่ ตัวนี้ผมปล่อยนะ หาตัวต่อไป แต่ว่าถ้าปลาปลาเริ่มเข้านี่มันก็จะเข้าตลอดนะ กี่โมงเนี่ย ห้าโมง ห้าโมงเพิ่งได้ตัวเดียว ได้ปลาเก็ด ลองดู ตัวนี้มันกินใกล้ๆนะ ไม่ได้กินไกลนะครับ มาอีกแล้ว อันนี้ลูกตะเพียน เป้าหมายเราคือยี่สก ไม่รู้จะได้หรือเปล่า แต่ปลาเริ่มเข้าอะนะ ถ้านานๆนี่ไม่มีอะไรก็ยกขึ้นมาได้เลยครับ เหยื่อหมดแน่นอน อันนี้ห้าโมงยี่สิบแล้วครับ จะตกไปเรื่อยๆนะครับ ได้แล้วได้แล้ว ปลาช่อน โอ้โห ปลาช่อนเยอะว่ะ อ้วนตุ๊บเลยอ่ะ โคตรอ้วนอ่ะ กินขนมปังนะเนี่ย กี้มันสำลอกขนมปังมาเลยนะ ปกติเห็นกิน กินไส้เดือนกินลูกปลานะ นี่กินขนมปังแปลกๆว่ะ ตอนแรกนึกว่าฟุกนะได้อ่ะ โห ผมว่าไม่ได้ฟุกก็แหละ ผมว่าช่อนปลาช่อนที่นี่มันกินขนมปัง มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ตะเพียน ตะเพียนไซส์สวย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ตะเพียนไซส์สวย อือหือ อือหือ มาอีกแล้ว น่าจะมีสัก เฮ้ย พลาด สักสองสามขีดครับ อือ ใสสวยอะตัวนี้ พอได้ตึงอ่ะ อืม ยังไม่หมดอ่ะ ยังไม่หมดเหรอ ยังไม่หมดเหรอ อืม เฮ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าตัวแรกนี่ ไซส์ใหญ่นะ ไซส์ประมาณสัก ตัวนี้สักสามขีดสี่ขีดได้นะครับ เอาไปลาบได้เลยนะเนี่ย ตัวเนี้ย ตัวประมาณ ฝ่ามือ ฝ่ามือได้อยู่นะ ปล่อย อยากได้ปลายี่สกอ่ะ ปลายี่สกมันจะแรงดีกว่านี้นะ อันนี้ปลาตะเพียนมันก็จะ มันก็จะแรง แรงประมาณหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นปลายี่สกอ่ะ โห วิ่ง วิ่งดีกว่านี้นะครับ แต่ว่าจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองดูนะ ปลาช่อนอีกแล้ว ช่อนกินขนมปังครับ แปลกมาก วัดที่โดดเลยอะ โดดจิงโจ้เลยอะ ตอนนี้ ตอนนี้หกโมงแล้วครับ เดี๋ยวจะมันจะตกอีกสักครึ่งชั่วโมงนะครับ เขาบอกกับปิดทุ่มหนึ่ง แต่ว่าปลาช่อนมันไม่ใช่ปลา ปลาเกมที่เราต้องการนะครับ ปลาเกมที่เราต้องการเป็นพวกปลาตะเพียน ปลานิล ปลายี่สกอะไรเงี้ยครับ ปลาช่อนไม่ใช่อ่ะ ปลาช่อนปลาล่าเหยื่อ โดนอีกแล้ว อุ้ย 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 อื้อหือ อุ้ย ตัวนี้ปลานิลครับ โอ้โห นึกว่าจะไม่ได้แล้ว นิลใหญ่ เมื่อกี้ยังคุย คุยกับเจ้าของบ่ออยู่ว่าปลานิลไม่มี ไอตัวนี้ปลานิลเว้ย ตัวใหญ่ เมื่อกี้ยังถามเจ้าของบ่อ เจ้าของบ่อมา มาถามว่าได้ไหม ถามว่า ผมก็เลยถามว่าปลานิลไม่มี โอ้โห ตัวนิล ตัวนี้มีครึ่งโลครับ ปลาตัวใหญ่เนี่ย ถ้าใหญ่เงี้ยจับปากได้ เดี๋ยวจับปากให้ดู อุ้ย <laughs> หลุดมือไปเลย ผมเคยได้ใหญ่กว่านี้อีก ตัวโลกว่ามั้ง ผมเคยได้ แต่ว่าเป็นหมายธรรมชาตินะครับ หมายแถวบ้านน่ะ อืม ฟุกได้เฉยเลย ตัวใหญ่ส่วนมากแรง แรงเยอะมันจะไม่ค่อยมีนะ ปลานิลแปลก มันจะยอมง่ายมากเลย แต่ตัวมันใหญ่ ขึ้นอยู่ตรงนู้น ปลายี่สกมั้ง มากินตอนใกล้จะเลิกแล้วนะครับ เหลืออีก สักยี่สิบนาทีแล้วเก็บของแล้ว โอ้โห ได้ปลาช่อนอีกแล้ว เออ เมื่อกี้เจ้าของบ่อก็บอกอยู่นะ ผมถามว่าทำไมปลาช่อนเยอะจัง เขาบอกว่า เขาบอกว่าเอามาปล่อย ปล่อยเยอะครับ ปล่อย กี่ กี่ร้อยอะ กี่สองพันตัว ปล่อยเยอะครับ เขาบอกว่าเลี้ยงมันไม่โต สงสัยเขาซื้อมา เขาก็เลยมาปล่อยบ่อนี้ครับ ตอนนี้มันก็เลยกินขนมปังเลย ปลาช่อนนี่ปกติมันไม่กินขนมปังนะ มันกิน มันเป็นปลาล่าเหยื่อนะครับ มันจะกินพวกลูกปลาอะไรอย่างนี้นะ แต่ เขาเอามาลงที่นี่ปุ๊บ มัน มันหาอะไรกินไม่ได้ มันก็กินขนมปังเลยนะ เนี่ยได้สามตัวแล้วปลาช่อน ปลาช่อนอ่ะ กินเบ็ดนะ เบ็ดติดปากนะ ไม่หกโมงยี่สิบ อีกสิบนาที ยังพอมองเห็นอยู่เนี่ย แต่ถ้าแดด แดดดีๆหน่อย พวกปลานิลปลาอะไรมันจะเข้าดีกว่านะครับ แต่ถ้าแบบมืดๆอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยกินเบ็ด แต่ว่าเป็นบางบ่อบาง มันจะมีบ่อหนึ่งอะที่ผมไปตกตอนคืนอะมันก็กินตลอดนะ พวกปลานิล ปลาอะไรเงี้ย มันกินตอนคืนนะ แต่ถ้าให้เลือกอะตอนกลางวันจะดีกว่า เพราะว่ามันมีแดด มันมีแดดมีอะไรเงี้ย น่าจะดีกว่า อ่ะนะครับ อันนี้ก็กลับมาที่รถละ เลิกแล้วนะครับ เก็บของมาเรียบร้อยละ ก็ตอนนี้ก็หกโมงครึ่งครับ หกโมงครึ่งแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวกลับบ้านแล้ว นะครับ ก็ตกมา สองสามชั่วโมงนะ ก็ได้ไปกี่ตัวไม่รู้อะแต่ว่าได้ปลาช่อนเยอะมากนะครับปลาช่อนก็ได้มาโอ้โหไซส์ป๊อกอะประมาณห้าตัว แล้วก็มีปลาตะเพียน ปลาตะเพียนน่าจะสองหรือสามตัวแล้วก็ปลานิลตัวหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวมาลองใหม่อีกรอบหนึ่งนะเพราะว่ายังไม่เจอปลาที่ต้องการนะผมอยากเจอปลายี่สกมากเลยอะแต่ว่าวันนี้ไม่เจอนะครับ ก็ไปเจอปลาตะเพียนปลานิลนะครับ โอเคครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปผมจนมาถึงตอนนี้นะครับขอบคุณครับ